คนอื่น อุ้ม อุ้ม meeting คนอื่นเขาได้เขาได้ช่อดอกไม้ได้ช่อเงิน ได้ของขวัญของเราไข่เค็มชยา นมกล้วย ไข่ขี้เกียม อึง
Kumain lang tayo eh. Di ba?
หนูน่า
Reenactment.
เอาโหลด เอาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
I like to
เอาหยังมาให้ก็เอามาโหลด เอามา เรามันไทยบ้าน แมงทอดได้อยู่ แมงทอดก็น่ากิน
มีอะไร
สรุปเป็นมาเป็นรถพุ่มพวง แม่ถูกใจเลยนะอย่างนั้นนะยายหวียิ้มแฉ่งเลยนะ ซอยจุก็พอกินได้อยู่ แมงมันเออแมงมันอยากกิน ปิ้งเขียดบ่อ้าวตัดอ้อยไปฝาก เอาเงินแล้วกันลูกเอาได้แน่นอน ใครจะไม่อยากได้เงินนะ
She speaks good English, right?
หนองงัวโอ้ย
No, no, your sister.
ออมหนองงัวถือว่าเป็นทุงเลยอ่อมน้องงัวโอเคดิวอุ่มว่ามันสิบ่ได้แต่ของกินบ่
ดูเอายังไม่ที่สุดแตก
I think she
ตาโตเชียว
she uh have boyfriend.
กระป๋อมกามันยังมีอยู่บ่ทุกมื้อนี้
No.
แฟนคลับสาว
เอายังกล้องห้วยไร่
ลูกสาวไอ้กล่องคักๆมีขอร้อง ขอร้องล่ะ
Boyfriend too.
เออ ไม่คือจะบอกว่าถ้าทุกคนเอาของกินมาให้หนูทุกคนน่ะ มันกินได้หมดนะ มันกินไม่ทันนะ ตะขาบทอดฮะ
No more.
เม่นบักบกได้อยู่บักบกได้อยู่ เอาเงินไปซื้อเอานะปวดหัวมาก
No.
เออเจ้าน้องเหมือนกับไผ่หลิวเดียเพราะเป็นเรื่องของกินเห็นเม้นไวมากเอ็นดู แมงแคงแมงแคงกินบ่เป็นกินแมงแคงบ่เป็น แมงกอกอยากกินแมงกอกค่ะทุกคน มีใครมีแมงกอกไหมข้าวเม่ากินบักข้อเอา งูสิงดองนี้เด้อแมงอีนู่นเห็ดเพาะฮะ เอาแย้เอาเอามาแบบเป็นตัวเป็นๆแล้วก็ใส่ปลอกคอมาได้ไหมงั้นอะแย้อะอีกทีสิแมงอะไรแมงกอก แมงกอก เอาทุกอย่างบักคอดองเอา แมงอะไรแมงกอกแมงกอกตุ๊กแกอู้หาทำแต่ละอย่างเม็ดบักขามขั่วเขียวสิแตกเด้กินได้อยู่แต่ว่าต้องแช่น้ำที่มันเม็ดบักขามขั่วต้องแช่น้ำมาให้นะเม็ดบักขามขั่ว